สวย สวย โอเครู้เรื่องสวย และไอ้ม้าลายผมเข้า โอ้โห คอมโบนี้พี่ชอบจัดเลยนะฮะหวานเจี๊ยบ700นะครับผม bet 10ต่อเลยแล้วกันนะครับผมจะได้แบบว่าเพิ่มอัตราการจ่ายหน่อย โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะก็ดูนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกมของ ค่ายPGนะฮะเกม SafariWilds หรือเปล่านะครับผม ไอเราก็จำไม่ค่อยได้ด้วยเด้นะฮะ <laughs> จี้จัดเลยคนดูมา จัดกันหน่อยนะฮะ แม่ มาดูว่าจะเป็นยังไง ลุยแบบเต็มระบบ เอาล่ะนะครับผม scatter ยังไงนะครับผมมาดู แล้วยังไงคนดูทุกท่านนะครับผม โอเครู้เรื่องนะครับผมมา1 นาทีเท่านั้น ยังไม่ถึงนาทีด้วยนะครับผม50 วิ เปิดมาก่อนเลยนะฮะมาเร็วขนาดนี้ไม่รู้เข้าหรือเปล่า โอเครู้เรื่องนี้ครับผมมาดู รู้เรื่องนะครับผมมาดู แต่ว่าจ่ายน้อยโอ้โหเหลือจะเชื่อเลย เบส3 บาทโอ้โหเคสด้วยแถวแรกไม่มีคนดู อุ้ยมีตัวเชื่อมหรือเปล่าโอ้โห กุมกระมับกันเลยทีเดียว สภาพนะครับผมมาดู โอ้โหเกมค่อนข้างแข็งโป๊ก โอ้โห โอเครู้เรื่อง อุ้ยสวย อย่างนั้นแหละครับผมมาต้องอย่างนี้หน่อยดิ โอ้โห สวยๆเลยครับผมมาดูนะฮะดอกนี้334 บาท เอาแล้วนะครับผมมาดู สวยครับผมมาดู สวยครับผมมาดู โอเคนะครับผมก็จบไปที่เรียบร้อยนะฮะ12 ฟรีได้มา360เพิ่ม bet กันหน่อยเนี่ยคนดู bet 5แล้วกัน เอมาอีกสวย สวย สวย โอเครู้เรื่องสวย และไอ้ม้าลายผมเข้า โอ้โห คอมโบนี้พี่ชอบจัดเลยนะฮะหวานเจี๊ยบ700นะครับผม bet 10ต่อเลยแล้วกันนะครับผมจะได้แบบว่าเพิ่มอัตราการจ่ายหน่อย สิงโต สิงโตสวย 2,200 สวยเลย โอเครู้เรื่อง โคตรแจ่มคอมโบโคตรแจ่ม แตกรัวๆนะฮะ bet 30ต่อเลยนะฮะหากำไรเป็นไงห้าวจัดปะล่ะ เอ้ยยังไง free game bet 30ผม free game bet 30นะฮะคนดูทุกท่านนะครับผม โอ้ เห็นอยู่แวบๆแต่ไม่เข้าคืออะไร โอ้โห เอาดีคนดู มา รอบนี้ต้องเข้าแล้วแหละรอบนี้ ยังไงคนดู โอ้โหแวบๆอีกแล้วไม่เข้าสาบาบ มาแล้วนะครับผมมาดูนะฮะดอกนี้ 7,000 ครับผมปิดท้ายนะฮะก็ใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมมาดูสวัสดีครับ